สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะขอตั้งชื่อเหรียญโปรยทานนี้ว่า ดอกกุหลาบดาวจรัสนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมตัดริบบิ้นกันนะคะ ริบบิ้นที่เราตัดวันนี้นะคะ อยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ ใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ ค่ะ เมื่อเราตัดริบบิ้นได้ 4 เส้นแล้วนะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันทั้ง 4 เส้นค่ะ จากนั้นก็พับทบพับเข้านะคะ ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ วัดขนาดได้ 10 เซนติเมตรแล้วนะคะ เราก็กดกดบีบๆให้เป็นรอยพับเลยนะคะ แล้วเราก็แยกออกมาก่อน 2 เส้น โดยให้ฝั่งทางด้านสั้นนะคะ อยู่ทางด้านบน ให้ด้านยาวอยู่ทางด้านล่างนะคะ เส้นที่1คือเส้นซ้ายมือ เส้นที่2คือเส้นขวามือค่ะ เราเอาเส้นที่2ไปคล้องเส้นที่1ค่ะ จากนั้นตามด้วยเส้นที่3เอามาคล้องเส้นที่2แบบนี้นะคะ ให้ฝั่งทางด้านสั้นอยู่ด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ปลายด้านสั้นค่ะ สอดเข้ารูเส้นที่1นะคะ แบบนี้ ให้รอยพับเสมอเส้นที่3ค่ะ จากนั้นกลับด้านมา แล้วเอาฝั่งทางด้านยาวนะคะ สอดเข้าในรูเส้นที่1ค่ะ แบบนี้ กลับด้านมาเหมือนเดิมนะคะ ทุกเส้นก็จะคล้องกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้ล็อกกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นด้านสั้นจะอยู่ด้านบนทุกมุมทุกด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เหรียญแล้วก็พับปิดเหรียญโดยใช้เส้นสั้นพับปิดเหรียญค่ะ นี่ค่ะ พับทับมาแบบนี้นะคะ เส้นที่2ก็ทับเส้นแรกแบบนี้ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ จะสอดเข้ารูแรกตรงนี้ค่ะ เราจะสอดล็อกนะคะ แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นกลับด้านมาค่ะ พับเส้นสั้นฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงดึงบีบบีบค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ มุมที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ สอดตรงช่องตรงกลางนะคะ ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ ทำให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านมาฝั่งทางริบบิ้นยาวนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มพับกลีบด้านข้างกันค่ะ นี่นะคะ จับริบบิ้นบิดไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนอ้อมไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้น พับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ บิดม้วนมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันได้สองมุมชนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเลื่อนมาที่ปลายริบบิ้นค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะเอาสอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะโผล่ออกตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดกลีบด้านข้างให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้ มุมที่2 พับเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วก็อ้อมไปทางด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็บิดมาทางด้านหน้า แล้วก็ม้วนอ้อมไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ ให้ได้2กลีบแบบนี้นะคะ จากนั้นปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดกลีบให้เข้าที่ค่ะ ก็จะได้2มุมแบบนี้แล้วนะคะ อีก2มุมที่เหลือก็พับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบทั้ง4มุมนะคะ นี่นะคะ เราพับครบทั้ง4มุมแล้วได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มริบบิ้นตรงกลางกันนะคะ เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ หรือใครจะทำสีเดียวกันก็ได้นะคะ อันนี้ริบบิ้นที่ตัดอยู่ที่ 20-23 เซนติเมตรนะคะ ความยาวนะคะ 4 เส้นด้วยกันค่ะ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2เหมือนเดิมนะคะ นี่จะใช้เป็นสีขาวนมนะคะ เราก็จะเอามาต่อเพิ่มตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ จะสอดเข้าตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เอามาต่อให้เป็นคู่ๆกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ต่อให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ ค่ะ เมื่อต่อริบบิ้นครบหมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมารวบเป็นเกสรตรงกลางกันนะคะ เนี่ยค่ะ รวบขึ้นมาแบบนี้ นะคะ คู่ที่2ก็ทับคู่แรก คู่ที่3ทับคู่ที่2 แล้วก็คู่ที่4ทับคู่ที่3แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็บิดค่ะ บิดหมุนเป็นวงกลมนะคะ โดยใช้มือฝั่งซ้ายคอยจับฐาน ฝั่งขวาคอยจับเกสรคอยดึงริบบิ้นนะคะ นิ้วโป้งซ้ายคอยกดตรงกลางค่ะ เนี่ยค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ดึงดึงกดกด ดึงดึงกดกดแบบนี้นะคะ เมื่อได้พอประมาณแล้วนะคะ เราก็ รวบริบบิ้นทั้งหมดไว้แล้วปล่อยมาก่อนนะคะ เส้นแรกที่เราปล่อยมาเป็นเส้นสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะ หนีบไว้แบบนี้ เส้นแรกนี้เป็นเส้นสีขาวนะคะ เราจะยังไม่ใช้นะคะ เราจะใช้เส้นที่สองสีแดงนะคะ เนี่ยค่ะ จับโค้งมาแล้วก็ สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ ตรงด้านล่างด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หมุนไปค่ะ เส้นสีขาวปล่อยไปก่อนนะคะ เราจะพับเส้นสีแดงก่อนค่ะ ก็คือจับโค้งมาแล้วก็สอดเลยนะคะ สอดตรงรูตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นออกด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็หมุนไปค่ะ ทำให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ค่ะ เราทำครบทุกมุมแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเหลือเส้นสีขาวนะคะ เราก็จับเส้นสีขาวรวบแล้วก็หมุนเป็นวงกลมไปค่ะ หมุนไปนะคะ ตรงนี้หมุนไปให้เหลือ ริบบิ้นพอที่จะพับเป็นเกสรได้นะคะ แล้วก็กะประมาณนี้นะคะ เหลือไว้ประมาณนี้ นะคะ พอที่จะพับเป็นเกสรได้นะคะ แล้วก็จับเนี่ยค่ะบิดมาด้านหน้าในลักษณะแบบนี้ ริบบิ้นอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นอยู่แบบนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ บิดมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ รูจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สอดเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสอดยากนะคะ เราใช้ที่หนีบที่คีบช่วยสอดได้นะคะ ใครไม่มีใช้เป็นแหนบได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดกลีบให้เข้าที่นะคะ ได้แล้วนะคะ 1มุม มุมที่2 เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ บิดมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ นะคะ สอดไป ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดนะคะ อีก2มุมที่เหลือพับเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ เมื่อเราพับเกสรตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ กลีบตรงกลางเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาพับริบบิ้นตัวที่เหลือตรงนี้ต่อนะคะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นบิดพับไปทางขวามือ แล้วก็บิดพับขึ้นมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็นำปลายสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ค่ะ รูจะอยู่ด้านหลังกลีบสีขาวนะคะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไป ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงนี้เลยค่ะ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ จะได้เป็นกลีบเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นมุมชี้ๆแหลมๆแบบนี้นะคะ ต่อมามุมที่2เหมือนเดิมค่ะ บิดพับไปทางขวามือ แล้วก็บิดพับขึ้นมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็สอดปลายริบบิ้นด้านหลังกลีบสีขาวตรงนี้นะคะ รูสอดจะอยู่ตรงกลางค่ะ เราก็ค่อยๆสอดแล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ขั้นตอนนี้ริบบิ้นค่อนข้างจะ ยับง่ายนะคะ ก็ค่อยๆเบาๆมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัด แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ มันก็จะเป็นกลีบแหลมๆชี้ๆไปแบบนี้นะคะ นี่ได้2มุมแล้วค่ะ อีก2มุมที่เหลือเราก็พับเหมือนเดิมนะคะ พับให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราพับครบหมดแล้วค่ะ ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาตัดริบบิ้นตัวที่เกินๆตรงนี้ออกได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดแต่งตามชอบเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบดาวจรัสนะคะ จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ค่ะถ้าใครทำไม่ทันหรือว่าไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะคะกดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะหรือว่าจะกด โหมดสโลว์ใน YouTube ได้นะคะ นี่นะคะวันนี้เราทำมา3สีนะคะจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะใช้เป็นริบบิ้นธรรมดานะคะตอนนี้ริบบิ้นมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะมีแบบต่างๆออกมาใหม่ๆเรื่อยๆเลยเราก็สามารถนำมาต่อยอดดัดแปลงได้นะคะจากลายนี้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมด้วยค่ะไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ